ค่ะสำหรับงาน Motor Show 2025 ในปีนี้นะคะ ทางบูธ Honda ค่ะ ยังคงตอกย้ำความแข็งแกร่งของแบรนด์นะคะ โดยการนำเสนอค่ะ รถในหลากหลายผลิตภัณฑ์เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ค่ะ รถจักรยานยนต์นะคะ เครื่องยนต์อเนกประสงค์หรือ Power Product ค่ะ ทั้งนี้นะคะได้จัดแสดงเป็นโซนต่างๆนะคะ ให้ลูกค้าเลือกรับชมได้ตามความสนใจค่ะในส่วนของรถยนต์นะคะเราได้ให้ความสำคัญค่ะกับการสร้างประสบการณ์ที่ดีกับลูกค้าเสมอมานะคะ และในปีนี้นะคะเราจะมีการเปิดตัวแบรนด์แคมเปญตัวใหม่ค่ะ ที่ชื่อว่า Where the Drive Means More นะคะซึ่งเราเชื่อว่าชีวิตของลูกค้าค่ะ สามารถที่จะขับเคลื่อนไปได้อีกไปได้สุดนะคะ ด้วยผลิตภัณฑ์ของ Honda และการบริการจาก Honda ด้วยค่ะ แล้วก็นะคะเรามองว่ารถยนต์ค่ะไม่เป็นเพียงแค่ยานพาหนะค่ะ แต่จะเป็นดั่งเพื่อนคู่ใจนะคะที่ไว้วางใจได้ค่ะ ที่พร้อมจะขับเคลื่อนนะคะ สร้างแรงบันดาลใจนะคะ ให้ไปต่อได้อีกค่ะ แล้วก็เราจะสอดแทรกนะคะคอนเซปต์นี้ค่ะไปทุกๆกิจกรรมของ Honda นะคะ ก็ขอให้ทุกๆท่านนะคะ ติดตามรับชมกิจกรรมนี้ด้วยนะคะ ค่ะในส่วนของไฮไลท์ของงานมอเตอร์โชว์ในครั้งนี้นะคะ เรามาพร้อมกับขุมพลังที่หลากหลายมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นขุมพลังไฟฟ้า ขุมพลัง e:HEV Full Hybrid นะคะ แล้วก็ขุมพลังเทอร์โบด้วยนะคะ ทั้งนี้ก็เพื่อให้เลือกซื้อกันได้ตามความสนใจเลยนะคะค่ะ แล้วก็รุ่นที่เป็นไฮไลท์ของเราในวันนี้เลยค่ะ เริ่มจาก Honda e:N1 นะคะ SUV ขุมพลังไฟฟ้า 100%ค่ะ ก็เป็นครั้งแรกของเรานะคะที่ Honda เปิดตัวนะคะ รับจองแล้วก็จำหน่ายรถยนต์ไฟฟ้าค่ะ ซึ่งมาพร้อมกับราคาพิเศษนะคะ 1,199,000 บาทค่ะ ค่ะ Honda e:N1 นะคะก็จะเป็นรถ EV รุ่นแรกของ Honda ที่มาพร้อมกับความอุ่นใจค่ะ พร้อมโชว์รูมนะคะที่ให้บริการทั่วประเทศนะคะ อีกทั้งนะคะอุ่นใจกับการรับประกันต่างๆค่ะ มาพร้อมกับการรับประกันแบตเตอรี่ EV นะคะ และอุปกรณ์ขับเคลื่อน EV เป็นระยะทาง 160,000 กิโลหรือ 8 ปีนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับฟรีค่ะ Home Charger นะคะ พร้อมการติดตั้งค่ะ อีกทั้งนะคะสายชาร์จแบบพกพาค่ะ นอกจากนั้นแล้วค่ะ ก็ยังมีในส่วนของการขยายการรับประกันตัวรถใหม่ด้วยนะคะ เป็น 5 ปี 140,000 กิโลค่ะ นะคะ นอกจากนั้นยังมีความอุ่นใจไปกับ 24 hour roadside assist นะคะ แล้วก็สำหรับท่านที่ใช้งานค่ะ รถนะคะซ่อมบำรุงนะคะ ก็ฟรีนะคะในส่วนของค่าแรงนะคะ แล้วก็ค่าอะไหล่อีก 5 ปี 100,000 กิโลค่ะสำหรับท่านลูกค้านะคะ สามารถที่จะจองนะคะ แล้วก็ผ่อนในดอกเบี้ยเพียง 1.69%สำหรับลูกค้า Honda นะคะ อีกทั้งยังฟรีประกันชั้น 1 ด้วยค่ะ ทั้งนี้นะคะจองวันนี้ถึงวันที่ 7 เมษายนค่ะ แล้วก็รับมอบรถนะคะ ตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายนถึง 31 กรกฎาคมนี้ค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่กับที่บูธ Honda นะครับในงาน Motor Show 2025 นะครับ ปีนี้นะครับ Honda ได้นำรถครบทุกรุ่นในสไตล์ของ XEV นะครับไม่ว่าจะเป็นขุมพลังไฟฟ้านะครับขุมพลังไฮบริด HEV ขุมพลังโบนะครับเรียกว่ามากันครบครันทุกรุ่นเลยนะครับ โดยเฉพาะรุ่นใหม่ที่เขาเพิ่งเปิดตัวเป็นการตกแต่งพิเศษของเจ้า Honda City Hatchback คันบนเวทีนั้นนะครับ แล้วก็เราจะพารุ่นอื่นด้วย รวมถึงรุ่นไฟฟ้าที่หลาย ๆ คนรอคอยก็คือเจ้า e:N1 นะครับ ที่วันนี้นะครับในงานมอเตอร์โชว์เนี่ยเขาเปิดตัวมาแล้วราคา 1,199,000 บาทนะครับครับคันนี้นะเจ้า e:N1 เป็นรถไฟฟ้า 100%เราเคยทดลองขับกันแล้ว สามารถไปดูคลิปย้อนหลังได้เลย เป็นรถที่เรียกว่าขับได้feeling แน่นหนึบนะครับจากที่มีศูนย์ถ่วงต่ำนะครับจากแบตเตอรี่นะครับแล้วก็พละกำลังนี่เหลือเฟือเลยทีเดียวช่วงล่างกำลังดีกับรถ e:N1 เลยนะครับ ไปดูกันได้ครับ ดูรอบคันกันคร่าวๆนะครับ ด้วยรูปโฉมเขานะ เรียกว่าก็คล้ายๆกับเจ้า HR-V นะครับ แต่เป็นการพัฒนาขึ้นมาใหม่นะครับ นี่ตัวนี้มีโลโก้นะครับ เป็นรถไฟฟ้า 100%นะครับที่หลายๆคนสนใจกันว่าแบรนด์ญี่ปุ่น เมื่อไหร่จะมีรถไฟฟ้ามาสักทีนะครับ นี่คือรถไฟฟ้าจากค่ายญี่ปุ่น รุ่นแรกของประเทศไทยนะครับ เจ้า e:N1 จาก Honda นะครับ นี่นะครับ ด้านหน้านะครับ ตรงนี้คือจุดชาร์จเขานะ จุดชาร์จตรงนี้จะเปิดขึ้นมาแล้วชาร์จไฟตรงหน้านี้นะครับสำหรับเจ้า e:N1 นะครับ มาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้า ให้แรงม้าสูงสุดถึง 204 แรงม้านะครับ กับแรงบิด 310 นิวตันเมตรนะครับ มาพร้อมกับแบตเตอรี่ ternary ลิเธียมไอออนนะครับ ขนาด 68.8 กิโลวัตต์ สามารถวิ่งในระยะทางสูงสุดต่อการชาร์จ 1 ครั้งนะครับ 500 กิโลเมตรนะครับทำความเร็วสูงสุดได้ที่ 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ โดยจุดชาร์จของเจ้า e:N1 นะครับจะอยู่ที่กระจังหน้ารถนะครับ รองรับหัวชาร์จ Type 2 CCS Combo นะครับ สามารถชาร์จไฟบ้าน AC ได้ที่ 7 กิโลวัตต์นะครับ ส่วน DC Fast Charge นะครับ สามารถชาร์จได้ที่ 78 กิโลวัตต์ 0 ถึง 80%ในเวลาเพียงแค่ 40 นาทีครับ มาพร้อมการรับประกันคุณภาพ 3 ปีนะครับ หรือ 100,000 กิโลเมตรนะครับ พร้อมด้วย Ultimate Care นะครับ เพิ่มเป็น 5 ปี 140,000 กิโลเมตรนะครับ มอเตอร์และระบบขับเคลื่อนนะครับ รับประกัน 5 ปีไม่จำกัดระยะทางนะครับ แบตเตอรี่นะครับ รับประกัน 8 ปีหรือ 160,000 กิโลเมตรครับสำหรับภายในนะ มาดูกันนี่นะครับ มี ambient light มาด้วยนะครับ แล้วก็มีพวงมาลัยรูปร่างหน้าตา จะไม่เหมือนกับตัว HR-V นะ หน้าจอจะแปลกไปเห็นไหมหน้าจอเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ e:N1 นะครับ คอนโซลตรงกลางก็จะเป็นปุ่มกดนะครับ เป็นการปรับเลือกเกียร์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเกียร์ D เกียร์ว่าง เกียร์ N นะครับ เกียร์ถอยหลังหรือเกียร์ P นะครับ นี่นะครับ ภายในนะครับเบาะ ตัวนี้ผู้ขับขี่ก็เป็นเบาะไฟฟ้าด้วยนะครับ ในรถเนี่ยก็จะมีการตกแต่งในธีมที่เป็นเรียกว่าสีฟ้าเดินด้ายสีฟ้าที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของการเป็นรถไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีด้ายสีขาวด้วยตัดขาวด้วยนะครับ แล้วตัวเบาะเนี่ยเป็นหนังรูๆนี่นั่งสบายมากนะครับ คันนี้ก็สามารถไปดูรีวิวนะครับ ซึ่งผมก็ทำไว้แล้วในช่องนะครับ ด้านหลังนะก็เรียกว่ากว้างขวางใช้ได้นะครับ ไม่ต่างจาก HR-V เลยนะครับ มีช่องแอร์ตรงกลางมาให้ใช้งาน มีที่เก็บของมาให้นะครับ เรียกว่าคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันเลยนะครับ ถ้าใครต้องการความมั่นใจนะ ในสไตล์ของรถญี่ปุ่นนะครับ รถไฟฟ้าจากค่าย Honda นะครับ เป็นแบรนด์ญี่ปุ่นที่เป็นรถไฟฟ้าที่หลาย ๆ คน มั่นใจได้เลยนะครับว่า ศูนย์บริการนะครับ คุณภาพต่างๆ เรียกว่าไว้ใจได้เลยทีเดียว ครับและด้านหลังผมก็คือเจ้า Honda Accord e:HEV นะครับทั้ง 2 รุ่นไม่ว่าจะเป็นรุ่น RS แล้วก็รุ่น EL นะครับเป็นรถที่เรียกว่า Luxury เป็นซีดานรุ่นใหญ่สุดของทาง Honda เรียกว่าเน้นการนั่งสบายนะครับเน้นการใช้งานฟังก์ชัน feeling การขับถือว่าขับได้ดีมาก อันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเราทีมงานAutoThailand ได้ไปลองมาแล้วเหมือนกัน สามารถไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับ เดี๋ยวเราพาชมตัวรถกันแล้วกันว่า คันนี้มีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับดูคันแรกก่อนแล้วกันนะครับสำหรับเจ้า RS นะครับของทาง Accord นะครับ จะซื้อรถก็ต้องดูราคาก่อนนี่ราคานะครับ 1,799,000 บาทนะครับ อันนี้คือราคาที่เขาตั้งไว้ยังไม่รวมโปรโมชั่นนะครับคันนี้ก็แรงม้า สูงสุดถึง 184 แรงม้านะครับ เรียกว่าเพียงพอการใช้งานนะครับ แล้วก็มาพร้อมเกียร์อัตโนมัติที่เรียบเนียนในสไตล์ของ eCVT นะครับ คันนี้เคลมไว้นี่นะครับ 25 กิโลลิตรนะครับ เราใช้จริงเนี่ยเกิน 20 แน่นอน รถใหญ่ๆอย่างนี้นะ ไม่ต้องกลัวเลยนะครับ ช่วงลงช่วงล่างถือว่า ดีมากนะครับ feeling ของทาง Honda เนี่ยเซตมาดีมากเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น RS นะครับ RS จะมีสัญลักษณ์นี้นะครับ มีชุดแต่งนะครับ มีชุดแต่ง ตัวนี้เป็นสีดำนะครับ ก็เห็นความโดดเด่นของเขาเนี่ยจะกลมกลืนไปกับชุดแต่ง RS นะครับนี่นะครับเนี่ยมันจะเป็นตัวนี้นะ ถ้าเป็นรถอีกสีหนึ่งนะ ก็จะเห็นชัดเลยนี่มีข้างล่างด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ กว้างใหญ่นะครับ เรียกว่านั่งสบาย เดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่านะครับสำหรับเจ้า Accord นะครับ Accord e:HEV RS ตัว RS นะครับก็จะมาจัดเต็มนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Ambient Light นะครับ การเดินด้ายแดงนะครับ เบาะไฟฟ้านะครับ เป็นเบาะหนังรูนั่งสบายนะครับ นั่งสบาย แล้วก็นี่พวงมาลัยนะครับ เดินด้ายแดงเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีmultifunction เรียกว่าฟังก์ชันทุกอย่างมีมาให้ครบครันนะครับ หน้าจอขนาดใหญ่นะครับ ที่สามารถแสดงข้อมูลได้ เรียกว่า 2 จอชัดเจนนะครับ รวมถึงมีตัว Head Up Display ตรงนี้ด้วยนะ จะส่องตัวข้อมูลต่างๆ ขึ้นบนกระจกนี้ได้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะครับปุ่มแอร์ต่างๆเนี่ย นะครับเรียกว่าตัวนี้จะมีระบบที่เรียกว่าอันทันสมัยจาก Google ด้วยนะครับทาง Honda ก็ติดตั้งมาให้เลยนะครับ ข้างบนนะครับจะเป็นหลังคาสลูปนะครับสามารถเปิดได้แล้วก็มีม่านปิดได้ด้วยนะ เรียกว่าใช้งานได้จริงมีม่านปิดไม่ร้อนนะครับไม่ร้อนนะนี่นะครับนี่คือภายในนะครับที่เรียกว่าเป็นรถซีดานขนาดใหญ่แต่มีความหรูหราแล้วก็ทันสมัยในระดับหนึ่งเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือการขับขี่ feeling ถือว่าต้องไปลองนะครับแนะนำให้ไปลองเองเลยที่โชว์รูมของทาง Honda นะครับ ดูข้างหลังบ้าง นี่ ข้างหลังนะเป็นจุดขายของเขาเลยนะครับบอกได้เลยว่าเราต้องเข้ามานั่งนี่ จุดขายของ Honda เลยคือเบาะหลังที่นั่งสบายนี่เห็นไหมพื้นที่กว้างขวางนะครับแล้วมองไปข้างหน้านี่นะครับ เรียกว่าเป็นรถซีดานไซส์ใหญ่สุดของทาง Honda นะครับที่มาพร้อมกับความประหยัดในสไตล์ของ e:HEV นะครับพร้อมชุดแต่ง RS ที่เรียกว่าครบครันนะครับ เรียกว่าใหญ่หรูหราแล้วก็มีความสปอร์ตในสไตล์ของ Honda ครับตัว RS ตัวกี้นี้นะมาตัวนี้เป็นตัว EL ก็ต้องบอกเลยว่า ความสวยงามก็มีสไตล์คนละแบบอันนี้เน้นใช้งานนะครับจะเห็นได้ว่าเห็นไหม พวกกันชนก็ยังมีอยู่นะเพียงแค่ไม่มีชุดแต่ง RS เข้ามานี่นะตัวท็อปนะตัวนี้ ตัว EL นะครับก็เน้นการใช้งานนะครับแล้วที่สำคัญคือนี่เห็นไหมครับเห็นอะไรไหม ราคาที่ย่อมเยาคุ้มค่ามากกว่าเดิมเครื่องยนต์ระบบต่างๆเหมือนกันประหยัดน้ำมันเหมือนกันนะครับเรียกว่าเป็นขุมพลัง e:HEV ของทาง Honda ที่คุ้มค่าเหมือนกันนะครับนี่นะครับด้านหลังก็ รูปทรงเดียวกันเลยไฟท้ายเหมือนกันชุดแต่งไม่มีมาให้แค่นั้นเองนะครับเรียกว่าตัวนี้เน้นสำหรับคนที่เน้นใช้งานไม่ได้เน้นแบบความสวยแบบวัยรุ่นมากมายตัวนั้นนะเรียกว่าคุ้มค่าทั้งคู่แล้วแต่คุณเลยว่าคุณต้องการใช้งานแบบไหนนะไปดูภายในกันนะครับ ภายในผมว่าไม่ต่างเลยนะครับไม่ต่างกันเลยนี่เห็นไหมรูปทรงต่างๆนะ ambient light มีมาให้นะเดินได้เดินมาให้แต่คนละสีนะครับเพราะว่าเขาคนละรุ่นนะตกแต่งคนละแบบ ในคนละสไตล์นะครับนี่นะครับปุ่มปรับไฟฟ้ามีมาให้นะคอนโซลหน้าก็เหมือนกันเห็นไหม ต่างที่ลูกเล่นนะครับต่างที่ลูกเล่น พวงมาลัยก็มีการเดินได้แต่ได้คนละสีนะครับเพราะฉะนั้นเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของแต่ละรุ่นไปนะครับเรียกว่าความสุขสบายมีมาครบเนี่ยเห็นไหมเบาะก็มีมาไฟฟ้ามาให้นะครับ สำหรับคนที่กังวลนี่ รุ่นนี้จะไม่มีหลังคาสลูปซึ่งหลายๆคนกลัวปัญหาต่างๆหรือว่าร้อนอะไรเงี้ยนะครับรุ่นนี้ไม่มีก็จะประหยัดเงินคุ้มค่าเงินไปอีกแบบหนึ่งนะครับสำหรับตัว EL โฉมนี้นะครับ ข้างหลังต้องบอกเลย ไม่ต่างกันเลยนะนั่งให้ดูเลยดีกว่านะครับ การนั่งโดยสารเหมือนกันเด๊ะนะครับ ไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยนะครับมีแอร์ช่องกลางมาให้มีจุดชาร์จมาให้นะครับสะดวกสบายมีม่านมาให้ไหมม่านสามารถใช้บังลมบังแดดได้นะครับก็เรียกว่าเป็นตัวเลือก อีกหนึ่งตัวนะครับสำหรับตัวรถซีดานขนาดใหญ่ที่เน้นการใช้งานหรูหราและก็มี feeling การขับขี่แบบสปอร์ตนะครับก็ตรงนี้ก็ย้ำอีกทีครับว่าคุณผู้ชมสามารถไปชมข้อมูลการทดสอบเจ้า Honda Accord e:HEV ได้นะครับใน AutoThailand นะครับที่ช่อง YouTube นะครับเรามีให้ดูกันเต็มเต็มตาเลยนะครับก็ฝากไว้อีกรุ่นหนึ่งนะครับสำหรับ Accord e:HEV มากันที่ไฮไลท์อีกรุ่นหนึ่งนะครับก็คือเจ้า City Hatchback นะครับรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นพิเศษนะครับ DRIVAL นะครับพระเอกที่อยู่บนแท่นกลางเวทีกลางบูธเลยก็คือเจ้า Honda City Hatchback ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับชุดแต่งพิเศษนะจะเห็นได้เลยว่าเรียกว่าเป็นชุดแต่งที่เน้นความเป็นสีดำนะแล้วก็มีการแถบสีแดงด้วยนะครับเป็นรุ่น RS นะครับเป็น City Hatchback RS นะครับพร้อมชุดแต่งนะครับคันนี้ก็เรียกว่าจัดเต็มมาเลยนะครับครบถ้วนไม่ต้องมาแต่งเองนะครับมาจากโรงงานพร้อมการรับประกันแบบคุ้มๆกันไปเลยนะครับเรียกว่าจุดที่เราเห็นเป็นสีดำเนี่ยก็คือของแต่งของรถรุ่นนี้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเนี่ยกระจกมือจับนะครับสเกิร์ตสีดำล้อแม็กสีดำนะนี่ด้านหน้าก็ใช่นะครับ หลังคาดำด้วยหลังคาดำด้วยนะหลังคาดำด้วยนะครับมือจับเห็นไหมเป็นสีดำเฉพาะของรุ่นนี้เขานะครับ นี่นะครับพร้อมสัญลักษณ์ของเขา นี่นะครับก็เรียกว่าคันนี้มาเต็มเลยทีเดียวนี่ด้านบนนี่ก็มีมาให้เลยนะครับเรียกว่าไม่ต้องมาทำแล้วนะครับครบถ้วนนะครับด้านหลังนะก็จะมีสัญลักษณ์ RS e:HEV เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ที่ข้างล่างเนี่ย diffuser เนี่ยจะเป็นคล้ายๆลาย Kevlar นะครับพร้อมท่อไอเสียด้วยนะครับเป็นปลายโครเมียมนะ ไปดูข้างในกันว่ามีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาบ้าง นี่สลับภายในนะก็มีเบาะนะเป็นสีโทนออกตัดแดงๆนะเป็นหนังเป็นผ้านะครับดูสวยงามนะครับด้ายแดงคือเอกลักษณ์ของรุ่น RS อยู่แล้วนะครับแล้วก็หน้าจอขนาดใหญ่นะนี่นะครับ ก็เป็นรถอีกหนึ่งคันนะ City Hatchback ที่เรียกว่าแต่งเต็มมาจากโรงงานเราไม่ต้องทำอะไรเลยเห็นไหมเรียบร้อยแล้วก็ดูสวยงามในสไตล์ของ Honda นะครับเป็น City อีกคันนะครับที่หลายคน เรียกว่าใช้งานกันสบายๆเป็นรถที่เรียกว่าเป็นตัวที่ compact นะครับแล้วก็คล่องตัวนะครับในการใช้งานรวมถึงประหยัดมากๆนะครับ ในสไตล์ของรถ e:HEV ของทาง Honda เนี่ยเป็นรถที่ผมกล้าการันตีเลยว่าเป็นรถไฮบริดที่มีความประหยัด เรียกว่าขับยังไงก็ประหยัดนะครับตัวเลขเนี่ยถ้าขับแบบโหดๆนะครับอย่างพวกผมเนี่ยก็อยู่นู่น 10 ปลายๆนะครับถ้าเท้าเบาๆเนี่ยมีโอกาสถึง 20 กว่าด้วยนะครับนี่ตัวนี้ก็คือภายในของทาง City Hatchback e:HEV ตัวรุ่นพิเศษคันนี้ครับ City Hatchback คันนี้ก็เป็นอีกคันนะที่น่าสนใจก็คือเป็นเครื่อง VTEC Turbo ก็คือเป็นระบบ สันดาปล้วนๆนะครับตัวนี้นะเป็นเครื่องเทอร์โบนะเรียกว่าเหมาะกับสายซิ่งสายลุยนะครับในสไตล์ของวัยรุ่นนะครับคันนี้เป็น RS แล้วด้วยนะครับก็เรียกว่าตกแต่งมาชุดแต่งต่างๆในสไตล์ RS ถ้าเป็นแฟน Honda นะครับรับรองได้ว่าจะรู้เลยว่าแต่ละจุดแต่ละสิ่งเนี่ยคือตรงไหนบ้างนะครับเรียกว่าสวยงามมาเลยเห็นไหมนะครับตัวนี้นะครับนี่มีมาให้หมดเลยนะนี่สัญลักษณ์ความสวยงามของ RS นะครับแล้วก็เป็น diffuser หลังเห็นไหมนะครับ ตัวนี้นะครับ 749,000 บาทนะครับ122 แรงม้านะครับ173 นิวตันเมตรนะครับแล้วก็นี่ 23.3 กิโลลิตรเขาเคลมมาอย่างนี้ เรียกว่า 10 ปลายๆทำได้สบายๆนะครับพร้อมออปชั่นแบบจัดเต็มไม่ต่างกันกับพวก e:HEV เลยดูภายในแล้วกันภายในนะครับก็ตัว RS เนี่ยเขาก็จะมีความเป็น เดินด้ายแดงนะครับเดินด้ายแดงนะครับเบาะก็จะเป็นสลับ ผ้าหนังนะครับสีแดงนะครับนี่เห็นไหมนะครับก็คือมีความสปอร์ตในสไตล์ RS เหมือนกันนะครับแต่ขุมพลังเนี่ยขุมพลังเป็น VTEC Turbo นะครับเป็นเครื่องสันดาปล้วนๆนะครับไม่มีมอเตอร์เข้ามายุ่งวุ่นวายนะครับก็เรียกว่า เหมาะกับการ ปรับจูนนะครับตกแต่งแล้วก็ใช้งานนะครับเรียกว่าอัตราความสิ้นเปลืองต่างๆเนี่ยถือว่า ขับเนียนๆได้เลยนะครับสำหรับเจ้า City Hatchback ตัว VTEC Turbo นะครับนี่นะครับเรียกว่าภายในออปชั่นต่างๆใกล้เคียงกันกับตัว Hybrid เลยนะครับ นะครับก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับตัว City Hatchback นะครับความโดดเด่นของเขาก็คือนี่ท้ายเนี่ยท้ายลาดอย่างนี้นะครับสวยงามนะครับเป็นรถที่เรียกว่า อยู่ได้ยาวๆนะครับเป็นรถ ที่ทรงเนี้ย คนจะชอบกันนะครับเป็นรถท้ายสั้นนะครับ ในตัวนั้นก็เป็นแบบ4ประตูซีดานก็มีให้ดูเหมือนกันนะครับเรียกว่ามาที่บูธ Honda เนี่ยมีครบในทุกรุ่นเลยทีเดียวนะครับสำหรับ Honda มากันที่อีกรุ่นนะครับเจ้า Honda HR-V นะครับที่เป็น e:HEV ก็คือรถไฮบริดนะครับเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะที่ต้องบอกเลยว่าได้รับความนิยมอย่างมากตัวนี้เป็นตัว RS นะครับ นี่คือราคา 1,179,000 บาทนะครับเรียกว่าตัวนี้ท็อปสุดๆแล้วแต่ มีตัวที่ ทำให้คุณมีทางเลือกเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับก็คือ2คันนั้นก็คือเป็นชุดแต่ง Modulo แล้วก็ชุดแต่ง Mugen นะครับที่หลายๆคนอาจจะไม่ค่อยเห็นนะแต่เรียกว่าถ้าคุณได้รับรองนะนี่คันนี้นะคันนี้เป็นชุดแต่ง Mugen นะครับ Mugen นะครับนี่นะครับ Mugen นะครับ สวยงามมีอะไรบ้างมาดูกันนี่นะ ฮะสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตข้างสเกิร์ตหน้าสปอยเลอร์สติ๊กเกอร์นะครับสปอยเลอร์ wing หลังนะครับกันสาดพื้นพรมนะเพียบเลยเนี่ยไล่ลงมานะครับ ของแต่งนี้รวมราคานี่นะครับแต่รวมเสร็จสรรพอยู่ในนี้เลยนะครับ อันนี้ก็คือราคารถนะครับก็คือเขาเอารุ่นที่เป็นรุ่น EL มาแต่งนะครับมาแต่งเป็นตัวนี้นะครับนี่จะเห็นได้ว่ามีความสวยงาม Honda นะครับมีแบรนด์ของแต่งคู่เขาก็คือเนี่ย Mugen กับ Modulo นี่แหละครับตัวนี้เป็น Mugen นะสวยงามด้านหลังมี diffuser หลังมีท่อคู่ด้วยนะนี่นะครับ นี่คือราคาเข้าที่บอกเป็นรุ่น EL นะ นี่เปิดมาภายในก็คือรุ่น EL นะครับได้รับการตกแต่งเรียกว่าเน้นความหล่อนอกเหมือนคนเรานะครับแต่งตัวหล่อๆนะครับใส่สูทผูกไททำให้ ตัวรถมีความสวยงามแล้วก็มีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับไม่เหมือนใครขับไปไหนไม่เหมือนใครแน่นอนเพราะนี่คือชุดแต่ง Mugen นะครับ เนี่ยด้านหน้านะครับมีสไตล์ของตัวเองนะครับมีล้อนะครับที่เป็นล้อจาก Mugen นะครับนี่นะครับ ไปดูตัวนั้นดีกว่าตัวนี้นะครับเป็น Modulo เราก็จะคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะนี่เป็นชุดแต่ง part เหมือนกันมี part นะมี part ต่างๆกันชนหน้ากระจังหน้าอีกแบบหนึ่งนะครับก็เรียกว่าสวยงามไปคนละแบบนะครับ ด้านหลังก็มีมาเหมือนกันนะมีครบมีตรงนี้มาให้นะสปอยเลอร์หลังมาให้นะมีกันชนหลังมาให้แต่คนละธีมกับตัวเจ้า Mugen คันนั้นนะครับท่อไอเสียก็เป็นปลายสแตนเลสมาให้แล้วนะครับนี่ e:HEV เหมือนกันนะครับก็เรียกว่ามาครบคันเหมือนกันนี่มีสติ๊กเกอร์ตรงนี้มาให้ด้วยนะครับเพิ่มความเฉพาะของความเป็น Modulo นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกัน base พื้นฐานคือเป็น e:HEV EL นะครับแล้วก็ได้รับการตกแต่งตรงนี้นะนี่ภายในเหมือนกันแหละนะครับเขาเน้นความหล่อเหลาในภายนอกนะเรียกว่า มาดูกันได้ที่บูธ Honda นะครับที่สำคัญนะนี่ เนี่ยของแท้นะของแท้นะซื้อจาก Honda นะ ไม่ต้องกลัวว่าจะเจอของที่ไม่มีคุณภาพนะครับเพราะว่าเขาออกจาก Honda โดยตรงเลยครับนอกจากนี้นะครับก็เจ้า CRV พี่ใหญ่ในสไตล์ SUV นะครับที่หลายๆคนถ้าเป็นสไตล์ ออฟโรดสไตล์ SUV ที่เรียกว่าไม่ต้องเน้นลุยมากเน้นหล่อๆในเมืองนะครับนี่เลย เจ้า CRV RS นะครับเป็น e:HEV แล้วก็มีชุดแต่ง Modulo ด้วย ชุดดำๆนะดำๆนี่เพิ่มความสปอร์ตให้กับรถ SUV ได้อย่างดีเลยนะครับล้อดำนะล้อดำนะครับ นะครับตัวนี้นะครับเป็นชุดแต่งมาเต็มๆเลย ตัวนี้ก็ e:HEV RS แล้วก็ 4 Wheel ด้วยนี่คือท็อปสุดๆแล้วนะครับท็อปสุดๆเลยนี่นะครับเคลมไว้ 19.2 วิ่งจริงก็ประมาณ 10 ปลายๆนะ 17-18 ได้แน่นอนนะครับสำหรับเจ้า ระบบไฮบริดของ Honda เนี่ยนะครับด้านหลังนะต้องบอกเลยก็มีความสวยงามสปอร์ตนี่มีชุดอย่างนี้มาให้นะมีชุดอย่างนี้มาให้นะครับชุดแต่งมาเพียบเนี่ยท่อ นะท่อสไตล์เป็นท่อเหลี่ยมด้วยนะครับพร้อม diffuser นะนี่นะครับตัวหนังสือนี่ นะสวยงามเลยเป็น all wheel drive นะครับ ตัวนี้นะครับ ไปดูด้านหลังด้านหลังกันดีกว่า รถใหญ่ๆเราต้องดูด้านหลังนะ นั่งสบายแค่ไหน กว้างขวางแน่นอนในสไตล์ของ ตัว CRV นะนี่ครับ การตกแต่งต่างๆนะ หรูหรา เพราะว่าคันนี้เป็นรถ สไตล์ SUV ที่เรียกว่าพรีเมียมสุดในค่ายเขาแล้วนะครับ เหมือนกับตัว Accord นะครับ ก็คือเขาจะมีสุดยอดของทางซีดานนะครับ สุดยอดของทาง SUV เนี่ยมีมาครบครัน เรียกว่ามีมาครบทุก segment นะครับของ Honda นะครับนี่ดูเลยนะครับ อารมณ์ต่างๆ ก็ในรถสไตล์ Honda นะครับพวงมาลัยคอนโซลเขาจะคล้ายๆกันนะครับ แตกต่างกันที่ฟังก์ชันการใช้งาน เรียกว่ามีมาให้ครบแล้วรุ่นนี้ท็อปสุดๆแล้วสำหรับเจ้า CRV e:HEV RS คันนี้นะครับ ก็เรียกว่าในบูธก็มีรถให้ชมครบถ้วนนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ ก็สามารถมาเยี่ยมชมรถ Honda ทุกรุ่นนะครับ ได้ที่บูธ Honda หรือที่โชว์รูม Honda ทั่วประเทศเลยนะครับ พร้อมรับข้อเสนอมากมายนะครับ เรียกว่าจะโชว์รูมจะในงาน เรียกว่าข้อเสนอเนี่ยจัดให้จัดเต็มเหมือนกันเลยนะครับ ข้อเสนอพิเศษของเจ้า e:N1 นะครับ รับดอกเบี้ย 1.69 นะครับสำหรับครอบครัว Honda นะครับสำหรับลูกค้าทั่วไปนะครับ ดอกเบี้ย 1.99%นะครับ พร้อมฟรีประกันชั้น 1 ฟรี home charger นะครับ พร้อมบริการติดตั้งและสายชาร์จแบตพกพานะครับ พร้อมฟรีรับประกันคุณภาพรถใหม่นะครับ และบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง 5 ปีหรือ 140,000 กิโลนะครับ และรับเพิ่มแพ็กเกจเช็คระยะค่าแรงและค่าอะไหล่นะครับ 5 ปีหรือ 100,000 กิโล นอกจากนี้นะครับยังมาพร้อมกับแคมเปญพิเศษนะครับ Honda Pro Hot รุ่นฮิตนะครับ ที่มาพร้อมกับดอกเบี้ยเริ่มต้น 0%นะครับ พร้อม Honda Exclusive Care ฟรีประกันภัยชั้น 1 หรือเลือกรับ Double Smile Plus ดาวน์ต่ำผ่อนสบาย และเสริมความมั่นใจกับระบบ Full Hybrid e:HEV ด้วยการรับประกันแบตเตอรี่นานถึง 10 ปี และพิเศษยิ่งไปกว่าด้วยแคมเปญ Honda Happy Trade In เมื่อนำรถยนต์ Honda เก่า หรือรถยนต์ยี่ห้ออื่น มาเทิร์นรถ Honda ใหม่ รับเพิ่มฟรี บัตรเติมน้ำมันมูลค่าสูงสุดถึง 40,000 บาทสำหรับลูกค้าที่จองรถถึงวันที่ 7 เมษายน และรับรถตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 30 เมษายน พร้อมรับข้อเสนอสุดพิเศษทั้งในงานและโชว์รูม Honda ทั่วประเทศครับ ก็ฝากกันไว้นะครับสำหรับรถยนต์ Honda หลากหลายรุ่นในปีนี้นะครับที่มาโชว์ตัวให้เราได้ชมกันแบบเต็มตา แล้วก็เต็มอิ่มกันขนาดนี้ครับ สำหรับผู้ที่สนใจนะครับสามารถมาเยี่ยมชมรถยนต์ Honda ได้ที่บูธ Honda ภายในงาน Motor Show 2025 นะครับ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 6 เมษายน ที่ Impact Challenger Hall เมืองทองธานี